สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ พุทธศักราช 2567 ครับ วันนี้หลังจากเราที่ ไหว้พระเสร็จแล้วเราก็เดินมารอรถเมล์ที่ ปากทางครับทางของหน้าวัดระฆัง หลังจากเราไหว้พระที่วัดระฆังนะครับ สุดท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้ว เราก็เลยมานั่งรอรถเมล์ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมานั่งรอรถเมล์ว่าบรรยากาศรอรถเมล์เหมือนเดิมไหม สมัยก่อนรอรถเมล์เป็นยังไงตอนนี้เป็นยังไงครับ ว่าถนนโล่งหรือเปล่าครับ หลังจากไหว้พระเสร็จแล้วครับ บรรยากาศวัดระฆังมาชม ไหว้พระหลายจุดหลายที่ครับ สวยงามๆทางด้านวัดระฆัง เจดีย์เก่าแก่ นี่ก็ ทำพิธี ครับ ด้านหน้าของโบสถ์ ของวัดระฆังครับ เดินชมรอบวัดครับวันนี้ วัดระฆังสวยงามครับ แล้วก็มารอรถเมล์ครับ ใช้เวลารอก็นานเหมือนกันครับ รถเมล์ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับว่าปีใหม่ก็หยุดเยอะเหมือนกันครับ รอก็ประมาณ 3 นาทีครับ ใช้เวลารอนานครับ นี่คือ หน้าโรงพยาบาลศิริราชครับโรงพยาบาลศิริราชบรรยากาศรอรถเมล์ มีการเปลี่ยนแปลงมาครับ บรรยากาศ สบายๆวันหยุดครับ รอรถเมล์ ถนนโล่งดีครับ โล่งสบายสบาย
จนวันสุดท้าย
รอรถเมล์ครับ ยังไม่เห็นรถเมล์นะครับ ก็เลยต้องตัดสินใจ ว่าจะนั่งรถแท็กซี่ไหมครับ ส่วนมากจะมีรถส่วนตัวกับมอเตอร์ไซค์มาเยอะครับ คนรอรถเมล์ก็ไม่เยอะครับ บรรยากาศครับ โล่งดีไหมครับเช้าๆประมาณ 9 โมงกว่าครับ
เราไม่สอนว่าจะกลับมา ด้วยคำขาสัญญาความรัก
เป็นยังไงครับ โล่งดีไหมครับรอรถเมล์ ไม่ค่อยร้อนครับบรรยากาศเช้าๆอากาศเย็นนิดนึง หน้าโรงพยาบาลศิริราชครับ
ฉันยังไม่ได้
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเป็นกำลังใจครับ ชอบก็กดไลค์ครับ เอาบรรยากาศสบายๆมาให้ชมกันครับ
เธอได้ไหม อยากลืมตา
ใครที่ คิดถึงบรรยากาศรอรถเมล์ครับ